สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ้อกันเช้าวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ครับ มื้อนี้พศมีแนวทางเพื่อนบ้านตำลาวเซียนลุนมาฝากพี่น้อง FC ก็ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆบ่ได้ไปถ่ายทอดสดเซียนลุนนะครับตอนนี้พศก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่ครับยังอยู่ที่เชียงใหม่ครับยังบ่ได้กลับบ้านนะครับอันนี้ก็ เซียนลุนเพิ่นก็ส่ง แนวทางเพื่อนบ้านตำลาวมาให้แล้วนะครับพศก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้อง แต่เช้าครับ จังใดพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับตัวเลขแนวทางของเซียนลุนก็คือเก่าครับ มี12คู่12หางเน้นให้7คู่7หาง3ตัวก็มี6คู่6หางคือเก่านะครับ สำหรับ วันจันทร์วันพุธนะครับก็เข้าติดต่อกันมาแต่เป็นตัวกลับนะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาก็ให้82ออก28นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่บ่ได้เข้าตัวเพิ่นเน้นนะครับพี่น้อง FC บางท่านก็ อาจจะบ่ได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพศก็แนะนำให้พี่น้อง FC เฮา เอาหมดทุกตัวที่เซียนเพิ่นให้มานะครับเฮาไปพิจารณาเอาครับ ตัวละบาท2บาท พอได้ค่าปลาทูนะครับ พูดถึงตัวเลขแนวทางของเซียนลุนถ้าเขาแล้วก็เขาติดต่อกันอย่างซี่ล่ะครับคือ อาทิตย์ก่อนก็หลุดทั้งอาทิตย์ครับอาทิตย์นี้ก็น่าจะเข้าทั้งอาทิตย์ ที่ผ่านมาก็เกือบเข้า3ตัวคือกันนะครับ ผิดแต้มเดียว ผิดหลักร้อยนะครับบอกผิดไปขอโทษครับ เอามื้อนี้ก็มี เลขเด่นนะครับเซียนเพิ่นก็เด่นมาให้แล้วนะครับ ตำลาวเซียนลุนวันที่27มิถุนายน68ให้พี่น้องเขียนตามนะครับเขียนหัวข้อไว้เลยนะครับ ตำลาวเซียนลุนนะครับแนวทางเพื่อนบ้านตำลาวเซียนลุน เด่น3กับ4เด่น3กับ4ส่วนมากตัวเลขของเซียนกับเด่นกับเท่าๆกันเด้อครับ ไปเท่าๆกันมาสั่นเซียนเพิ่นว่าครับตามที่เคยไปถ่ายทำนะครับ จับคู่ครับ จับคู่2ตัวนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ เขียนตามครับเดี๋ยวพศสิทวนให้ท้ายคลิป ก็สิโชว์ตัวเลขให้พี่น้องเฮาได้ แคปหน้าจอนะครับช่วงท้ายนะครับ ขอเวลาบ่โดนนะครับ อย่างหลายก็10นาทีอย่างหน่อยก็ประมาณ8นาทีประมาณนี้นะครับ ทนฟังเอาหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้ไปถ่ายทอดสดเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็เป็นห่วงพี่น้อง FC ย่านบ่ได้แนวทางของเซียน ก็เลยนำมาเสนอแต่เช้านะครับ จับคู่2ตัวครับ40 41 30 31 83 84 73 47 63 64 18 80 เดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งนะครับจับคู่2ตัวนะครับ 40 41 30 31 83 84 73 47 63 64 18 80ครับ มี12คู่12หางครับ ตอนนี้วงกลมครับ วงกลม 40 41 30 84 47 63 64ท่านบ่พี่น้องครับถ้าบ่ท่านเดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งครับวงกลมนะครับ 40 41 30 84 47 63 64ครับ อันนี้คือชุดที่เพิ่นวงกลมให้นะครับ แต่ว่าพี่น้อง FC ก็จับหมดทุกตัวแล้วครับเพื่อความ มั่นใจนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับแล้วก็กลับทุกตัวนำครับ12คู่12หางครับ กลับทุกตัวนะครับบนล่าง กันพลาดครับ เอาตอนนี้3ตัวนะครับชุด3ตัวเขียนตามครับ740 840 730 830 741 841 3ตัว6คู่6หางครับ เอาตัวนี้ตัวหนึ่งครับชุด3ตัว740 840 730 830 741 841คือง่ายๆกับหลักร้อยก็มี7กับ8นะครับสำหรับชุด3ตัวครับ ชุด3ตัวหลักร้อยมี7มี8นะครับ สรุปง่ายๆนะครับ เดี๋ยวสรุปทั้งหมดนะครับตอนนี้สรุปหมดทุกตัวท้ายคลิปก็จะโชว์ให้เบิ่งนะครับ ตัวเน้นตัวหนักของเซียนนะครับ ตัวเน้นตัวหนักของเซียนลุนก็มี 40 41 30 84 47 63 64 นะครับ คือชุดเน้นชุดหนักนะครับ ชุดวงกลมเพิ่นหาลังเทือมันก็บ่เข้าตัวที่เพิ่นวงครับ มันออกนอกวงก็มีให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมครับเซียนเพิ่นก็บ่ได้ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีสูตรเฮ็ดมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ก็อย่าลืมว่าตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับอย่างใดก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับอย่างใดก็ให้พิจารณาเอาครับ เพราะว่าเซียนเพิ่นก็เฮ็ดมาตามสูตรนะครับพศก็เป็นที่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอนะครับเพราะเป็นแนวทางนะครับให้พี่ให้น้องเฮาเอาไป ลงทุนลองเบิ่งเอาไปพิจารณาเอานะครับ นี่แหละครับตัวเลขแนวทางของเซียนลุนก็ตามนี้เด้อพี่น้อง จังใดก็ ให้คิด ให้ดีๆนะครับก่อนที่สิเอาไป ลงทุนนะครับ ช่วงท้ายนี้พศกะ ขอ ให้พี่ให้น้องเฮาโชคโชคมันๆคือเก่านะครับ สองทุ่มครึ่งครับ สองทุ่มครึ่ง จะให้ได้เฮพร้อมๆกันครับผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคนำกันเด้อครับท่านผู้ชมครับให้ โชคโชคมันๆกันครับ ตัวเลขแนวทางก็ตามนี้แหละครับตัวเน้นตัวหนักกับตัวที่เพิ่นวงกลมแต่พศก็ แนะนำให้พี่น้องเฮา จับหมดทุกตัวนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ โชคโชคหมานๆกันครับพี่น้องครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ